ให้หวยถูกมาแล้วแปดงวด ชาวบ้านรุมส่องเลขเด็ดแม่ตะเคียนศรีสุดาแม่ยางดำ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ไปส่อง เลขเด็ดแม่ตะเคียนทองที่วัดอ่างทองพัฒนานะคะ ให้โชคให้ลาภถูกมาแล้วแปดงวดนะคะ เขาว่ากันอย่างนั้นนะคะ นี่เลยนะคะ ที่วัดอ่างทองพัฒนาหมู่หนึ่งตำบลวังไทรอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ ตั้งของแม่ตะเคียนทองถึงสิบหกต้นเลยนะคะ ซึ่งถูกขุดพบในคลองน้ำใกล้วัดนะคะ ต้นตะเคียนทั้งหมดนั้นเป็นเครือญาติครอบครัวของแม่ตะเคียนศรีสุดานะคะ อายุ เก้าร้อยสี่สิบหก ปีนะคะ และก็แม่ยางดำนะคะ แม่ยางดำนะคะ อายุ สี่ร้อยสี่สิบสาม ปีนะคะ ที่เคยให้โชคกับนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ถูกหวยรวยเบอร์มากันแล้ว ถึงแปดครั้งเลยนะคะ นี่เลยนะคะ โดยครั้งนี้นะคะ ชาวบ้านนะคะ ได้เชิญร่างทรงนะคะ มาทำพิธีขอเลขเด็ดจากเจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะ โดยการ นี่เลยนะคะ โดยการหยดเทียนน้ำมนต์นะคะ แล้วก็ ชาวบ้านก็เฝ้ารอดูเพราะ เพื่อมามาเพื่อจุดประสงค์นี้นะคะ แล้วก็ได้จริงๆนะคะ ต่างคนต่างเห็นเลขดวงใครดวงมันนะคะ นี่เลยนะคะ จากการสอบถามชาวบ้านนะคะ บอกว่าเลขที่เห็นนะคะ ที่ร่างทรงเขาทำน้ำมนต์นะคะ ชาวบ้านบางคนเขาเห็น เป็นเลขนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ เก้าห้าหนึ่ง สามสองห้า หนึ่งห้า สามสอง สามห้า แล้วก็เก้าห้านะคะ แล้วก็ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาจะนำเลขอายุของแม่ตะเคียนศรีสุดาคือ เก้าร้อยสี่สิบหก ปี แล้วก็อายุของแม่ เจ้าแม่ยางดำนะคะ สี่ร้อยสี่สิบสาม ปีไปลุ้นด้วยนะคะ งวดนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่ก็ขอให้ทุกท่านได้ทุกท่านเฮงกันทุกคนนะคะ สมหวังดังใจนะคะ สวัสดีค่ะ